นายมาทำอะไรที่นี่น่ะ ฉันมาเดทกับ ก็ฉันลองเข้าเว็บเดทออนไลน์นี่ หาแฟนใหม่สินะอ่าฮะ ก็ระวังด้วยล่ะ บางคนอาจจะนิสัยไม่ดีนะ บายพวกขอให้โชคดี โอ้ สวัสดี เธอชื่ออะไรเหรอ ฉัน ไมค์
ฉันชื่อเจน่า
โอ้ เธออายุเท่าไหร่เหรอ
25
โอ้ ฉันก็25ยินดีที่ได้รู้จัก ขออนุญาตนะครับ นี่คือเมนู คุณทั้งสองนะครับ เชิญตามสบายเลยครับ คุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย ผมจะกลับมาในอีก15นาทีข้างหน้า เลือกอาหารตามสบายเลยครับ โอ้มีกระดูกด้วย ฉันชอบกระดูกจัง
เอ้าเหรอ ฉันชอบแครอท ง่า
คุณผู้ชายและคุณผู้หญิงผมกลับมาแล้วครับ ขออนุญาตเอาเมนูคืนด้วยนะครับ แล้วพวกคุณจะรับเป็นอาหารอะไรดีหรอครับ ผมขอเอาเป็นกระดูกหนึ่งที่แล้วก็เจน่าเธอเอาอะไรหรอ <coughs> ฉันขอไม่ ฉันขอ
ข้าวโพดกับแครอทละกันค่ะ
อาหารจะมาภายใน5นาทีครับ ครับ อาหารของคุณทั้งสองคน นี่คือกระดูกของคุณครับ และนี่ก็คือข้าวโพดกับแครอทของคุณนะครับ ถ้าหากต้องการจะคิดค่าอาหารเมื่อไหร่ก็เรียกผมได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ เฮ้อแล้วเธอแปลกๆหรือเปล่านะ
ไม่มีอะไรหรอก ฉันไม่รู้จักคนนี้หรอกก็เลยวางตัวไม่ถูก กินเถอะ
โอเค แล้ว เธอ ฉันรู้สึกว่าเธอแปลกๆ ไม่แปลกหรอก <laughs> บอก ฉันรู้สึกแปลกๆ เอาจริงๆเถอะ นี่ฉันรู้ว่านายไม่ใช่ผู้หญิง ก็ได้ ใช่ ฉันไม่ใช่ผู้หญิง แล้วทำไมนายมาที่นี่ ก็ฉันกิน อ๋อ ฉันอยากกินอาหารฟรีนี่ มีปัญหาไหม ไปก่อนนะ ฮ่า แล้วเจอกันเจ้าโง่ <laughs>